เป็นไงบ้างมิว พวกนั้นบ่นมากเลยถ้าหนังสือไม่ครบ แล้วถ้าถ้าคนหนังสือกับค้นคอมมันไหนง่ายกว่ากันเนี่ย
คอมนะ
ฮะ ทำไมถึงคอมง่ายกว่า
ก็ มันค้นง่ายกว่า เพราะมันมีทุกอย่าง
มีทุกอย่างเลยใช่ไหมครับ ถ้าให้กลับไปค้นหนังสือเอาไหมเนี่ย
ไม่เอา
<laughs> เป็นไงตูนเป็นไงง่าย
ก็หาครบได้ดีกว่าหนังสืออีกค่ะ
คอม หาได้ง่ายกว่าใช่ไหมใช่ไหมครับไอออมเป็นไงหนังสือกับคอม
หนูว่าคอมมันหาง่ายกว่าแล้วก็มีครบหมดทุกอย่าง
เหรอเออเพราะว่าฝั่งนู้นคนหนังสือค่อนข้างแคบหน่อยหนังสือไม่ครบนะครับ
เดี๋ยวบอกบทบัญญัตินั่นน่ะ
เป็นไงบ้าง ครบไหมครับ ครบไหม
ไม่
ครบไหมครับ ถ้าให้กลับไปค้นหนังสือเอาไหมเนี่ย
ไม่เอา
เออทำไมอ่ะทำไมอ่ะ เพราะตรงนี้นักนักเรียนถ้านักเรียนได้ไม่ครบนักเรียนไปต่อที่ไหนได้ในคอมพิวเตอร์เนี่ย ไปค้นต่อที่ไหน Google ต่อเนี่ยใช่ไหมแต่เดี๋ยวถ้าหนังสือแล้วจบเลยจบใช่ไหมก้าวเป็นไงบ้าง
ได้
หรือไม่เอาหรือค้นในหนังสือ หนังสือกับคอมพิวเตอร์ไหนดีกว่ากัน
อืมคอมพิวเตอร์
ทำไมคอมพิวเตอร์ดีกว่า
เพราะคอมพิวเตอร์มันมีให้ให้ให้คนเยอะ
ให้คนได้เยอะกว่าใช่ไหม หนังสือมันจบง่ายใช่ไหมครับ
ๆเขียนทีก็เขียน
ไอออม
ก็เจอเลย
อมกรเป็นไงบ้างกลับไปค้นหนังสือไหม
ง่าย
ทำไมไม่ค้นหนังสือ
ในนี้ค้นหาได้เยอะครับ
อ๋อเก็บได้เยอะกว่าใช่ไหมเออ อิมเป็นไงบ้าง
ก็ ค้นหาง่าย
ฮะ กลับไปค้นหนังสือไหมอ่ะ
ไม่
ทำไมอ่ะ
อันนี้มันหาสะดวกกว่า
หาสะดวกกว่านะฮะในคอมพิวเตอร์ใช่ไหมครับโอเค เป็นไงคุณการ เป็นไงบ้าง ถ้าไม่ได้จะค้นหนังสือเอาค้นหนังสือไหม ค้นหนังสือง่ายกว่าเหรอไม่ทำไมอ่ะ ทำไม
ยาก
ยากกว่าอ๋อเป็นไงบ้าง
ก็งงหน่อยๆแต่ก็พอทำได้ครับครู
อ๋อได้นะแล้วค้นหนังสือกับกับคอมพิวเตอร์ไหนง่ายกว่ากัน
คอมน่าจะง่ายทั้งสองอย่างอะครูแต่แต่ต้องมีความคิดด้วย
เหรอ ฮะ
ต้องมีความคิดด้วยว่าจะเอาอันไหน
อ๋อต้องมีความคิดอ่านี่มาแบกกันแต่กันนี่คอมพิวเตอร์เลยเหรอ
หนูว่าอันนี้ คอมพิวเตอร์
คอมพิวเตอร์
ง่ายกว่าหนังสือเอ้ยหนังสือ
เออง่ายกว่าหนังสือแล้วมีอะไรด้วย มันมีภาพแล้วมีอะไรด้วยมันถึงมีเสียง
ภาพแบบเลื่อนง่ายอ่ะ
เออเออง่ายกว่าอ่ะโอเคครับขอบคุณครับ